ทักทายพ่อแม่พี่น้องวันฝนตกจ้า มื้อนี้ผู้ใดเช็คหลังบ้านเจ้าของแล้วยังจ้า อันสาวแหล่ไปเช็คหลังบ้านเจ้าของ การสร้างรายได้แหมจ้า มันจะมีข้อความขึ้นมาเลยเด้ เพิ่นบอกว่า เดี๋ยวเด้อ สาวแหล่จะอ่านสู่ฟัง เพิ่นว่า ข้อผิดพลาดในการแสดงรายได้ รายได้จากโฆษณาใน Reels ที่แสดงตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคม ถึง 1 สิงหาคม อาจไม่ถูกต้อง ว่าซั่น เนื่องจากเกิดข้อผิดพลาดในการแสดงเครื่องมือข้อมูลเชิงลึก ซึ่งได้รับการแก้ไขแล้ว เงินที่คุณได้รับสำหรับวันที่เหล่านี้จะเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง แต่อาจแตกต่างจากรายได้ที่แสดงสำหรับวันที่เหล่านี้ในเครื่องมือข้อมูลเชิงลึก มาเป็นตาคิดยากแท้น้อบัดทีนี้ สาวแหล่จดไว้ทุกมื้อทุกมื้อเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ว่าแต่ละมื้อยอดเงินเฮาเคลื่อนไหวเท่าใดเท่าใด อย่างวันที่ 1 เดือน 8 เนาะ วันที่ 1 มื้อนี้วันที่เท่าใดคือพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้วันที่ 2 มื้อวานสาวแหล่ไปเบิ่ง เพิ่นก็ประมวลให้เบิ่งเนาะ เพิ่นว่าวันที่ 3 เอ้ย เดี๋ยว 3 เดือน 7 ถึง 30 เดือน 7 สาวแหล่ได้ 200 กว่าดอลลาร์ พอมามื้อนี้ประมวลผลมาบอกว่า 5 เดือน 7 ถึง 1 เดือน 8 นี่ เหลืออยู่ 60 กว่าดอลลาร์ แม่งจะคือหายไปหลายแท้ หรือว่าคิดในแง่ดีเนาะ หรือว่าเพิ่นตัดยอดบ่ หรือจั่งใด หรือเงินเฮาเสียไป หรือเขาเจ้าทดลองอิหยังจั่งใด แต่ว่าเห็นอันเขาคุยกันในอันนี้แหมจ้า อันดราม่าแอดดิกแหม มันจะมีอยู่อันพ่อใหญ่อันหนึ่ง มันนี่โค้ชที่กำลังเปิดคอร์สสอนรายได้มหาศาลจาก Reels น่ะ อันเพิ่นว่าแสดงผิดไป 70 เท่าได้ ว่าซั่น แม่ เฮ็ดจั่งใดล่ะพ่อแม่พี่น้อง เงินหายไป ชาว Reels อย่างข้อย ขี้หูขี้ตาแต่ละมื้อแต่ละเว็นเฮ็ดคลิป Reels แต่ของสาวแหล่นี่จาก 200 กว่าเหลืออยู่ 60 กว่า ห้วย มันสิบ่คือเขาว่าอยู่บ่ ของเพิ่นแม่น 3,000 กว่าดอลลาร์พุ้น เหลืออยู่เท่าใด เหลืออยู่ 40 กว่าดอลลาร์ เอ๊ะ เป็นจั่งใดน้อพ่อแม่พี่น้อง เอา ต้องติดตามตอนต่อไปเนาะจ้ะ กะสิจอบเบิ่งว่าเพิ่นจะประมวลเท่าใด ณ ตอนนี้เฟซบุ๊กประมวลอันดาวให้แล้ว เหลืออันประมวลโฆษณาใน Reels นี่แหละ ว่าสิได้เท่าใดเท่าใด มันได้น้อยได้หลายเนาะ เป็นตาบ่เนาะชีวิตเนาะ สาวแหล่นี่เนาะ เอา อดทนรอจ้ะ เดี๋ยวมีความคืบหน้าจั่งใด เดี๋ยวสิมาแจ้งข่าวให้ฟังเด้อจ้ะเด้อ จ้า ขอบคุณจ้า สู้ต่อไปคือเก่านั่นล่ะ เฮ็ดมันคือเก่านั่นล่ะ คลิป Reels นี่ จ้า